สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานนี่คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่นางสิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องแม่นางก็ได้ต้มหน่อไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่นางสิเอาอัน น้ำยานางที่แม่นางปั่นมาใส่เลยจ้ะ ป้าน้ำยานางเหนียวเหนียวพี่น้อง เหนียวข้นให้เฮาสิบ่ใส่น้ำหลายเนาะจ้ะมื้อนี้ เครื่องใส่แกงของเฮาก็สิมีอัน เห็ด เห็ดอันบดจ้ะพี่น้องแม่นางซื้อมาเห็ดบดใส่แล้วก็มีผัก ผักที่คุณย่าน้องเพชรอันเก็บมาแต่จากสวนแล้วก็ต้นหอมพี่น้องมีแค่นี้มื้อนี้เฮาก็สิใส่แค่นี้เนาะจ้ะ เฮาสิบ่ได้ใส่หลายมื้อนี้สิเน้นแต่หน่อไม้เลยพี่น้องมื้อนี้ น้ำเพิ่นข้นโพดแม่นางสิเอาอันน้ำเปล่าใส่นำ อันนี้สิเป็นข้าวเบื่อของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หมดเลยจ้ะ <coughs> ว้าย เอาน้ำเปล่าใส่น้ำนะจ้ะพี่น้องน้ำเพิ่นข้นๆ เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลายอยู่นะจ้ะ อ่าพอ แกงพอดีน้ำเอาเจาะเนาะจ้ะเฮาสิบ่ใส่น้ำหลาย โอ้ยใส่อีกจักหน่อยก่อน อันนี้สิเป็นหน่อไม้สดจ้ะพี่น้องที่คุณย่าเพิ่นหามาจากสวน หน่อไม้สดเฮาก็สิใส่นำกันเลยต้มไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หามาแล้วก็เพิ่นก็ปอกแล้วก็ต้มใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ต้มจืดแล้วเฮาก็สิปะไว้ให้หม้อเพิ่นเดือดก่อนเนาะจ้ะแล้วเฮาจั่งสิมาปรุงพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเฮาก็เดือดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแม่นางก็สิมาปรุงเลย นี่ อูมามิใส่อูมามิเข้าไปก่อนพี่น้อง นี่จ้า แล้วเราก็สิมาใส่ปลาแดกเลยเนาะจ้ะ ใส่ปลาแดกเข้าไปแล้วหอมหอมพี่น้อง แล้วแม่นางก็สิมาใส่ข้าวเบื่อเลยจ้ะ ใส่ข้าวเบื่อแล้วคนคนเพิ่นตลอดเลยจ้ะเพื่อบ่ให้ข้าวเบื่อเพิ่นติดหม้อ เราก็สิ บ่พอใส่หมดเนาะจ้ะมันหลาย นี่ใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งก่อน ยังบ่คนเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเบื่อใส่อีก นี่จ้าแม่นางก็สิเอาเนื้อปลาลงไปใส่เลยเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นเดือดแล้ว คนเพิ่นหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเราก็สิใส่พร้อมกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นเนื้อปลาเพิ่นสิสุกง่ายนะจ้ะพี่น้องเราก็สิใส่เห็ดบดลงไปเลย ป้าเห็ดบดก็กำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะพี่น้องอ่อนๆเลย มะเขือลูกโดดพี่น้องแม่นางก็สิเอาลงไปใส่เลย นี่จ้า ผักใส่แกงหน่อไม้มื้อนี้แม่นางก็ใส่ต้นหอมนำจ้ะมีพี่น้องทางใดเคยอั่นแกงหน่อไม้ใส่ต้นหอมอยู่บ่เนาะจ้ะ คุณย่าน้องเพชรเด้อพี่น้องพาแกงแม่นางก็เลยใส่ คนเพิ่นหน่อยหนึ่งก็จะข้าวเบื่อเพิ่นติดหม้อพี่น้องป้า บัดนี้เราก็สิปะไว้ให้เพิ่นเดือดจนสุกพู้นเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแบบสุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแม่นางก็สิมาเอาผักใส่เลยจ้ะ เดือดปุดๆๆๆเลยจ้ะ เราก็จะเอาผักใส่เลยเนาะจ้ะ ผักก็รวมมิตรเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ใส่ลงไปเลยจ้า แม่นางใส่ฮอดใบอันส้มโมงเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ให้เพิ่นเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ สิบ่ส้มหลายซะบ่ นี่เราก็ให้เพิ่นผักสุกหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นว่าสุกเลยนะจ๊ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะได้แล้วนะจ๊ะซ้ำนี้ ปรุงเลย เฮาก็ซิมแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็พอดีแล้ว เฮาสิตักไปกินเลยจ้ะบัดนี้
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาได้กินแกงหน่อไม้เลยเด้อแม่น้องเพชรแกงให้กินอีกก็แซ่บอีกเลยเด้อนี่ <laughs> อันนี้นี่อันน้อยๆนี่ออมหอยนี่ อืม
อ่อมหอยพี่น้อง
อืม
มาเด้อจ้า มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้จ้า แกงใส่เห็ดบดนำ
อืม
ซิมก่อน กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บขนาด
อืม นะเป็นตาแซ่บนะ
อืม
อืมใส่ผัก ผักคะผักที่สั่งเว้าในใด
ใส่ผักคะ ใส่ผักอันนั้น
นะแซ่บขนาดเลย
ผักตู่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำเด้อจ้าพี่น้องแม่นางหนึ่งมื้อนี้ อ่ะ กินเลยมัน
ยายหวาก็คันเบิ่งก็มากินน้ำกันเด้อยายหวาเด้อนั่งโตเกียว นั่งซุก เพิ่นก็สิเบิ่งได้เห็นเบิ่งเฮาเนาะ
อืม
คันว่าเบิ่ง นี่ข้าวอันนี้แม่น้องเพชรเอามากันหนึ่งกินนี่ อืม
มีทั้งข้าวแดงข้าวดำเลยมึง แซ่บๆพี่น้องหอม เพิ่นบ่แข็งเนาะจ้ะ เลยกินง่าย
มื้อนี้กินสองคน น้องเพชรก็ไปโรงเรียน
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งต้องกินหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้อง เกือบเค็มพี่น้อง
<laughs>
ได้ย้อนแต่บ่เค็มหลาย
บ่ได้เข้มดอกส่ำนี้หน่อยเดียว บ่เค็ม
เสียงดังจังหน่อยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังไถไถที่เตรียมงาน เตรียมเวทีมวย เวทีตะกร้อพี่น้อง
อืมมันมาใกล้ๆนี่มันเสียงดัง
มืองานมืองานแสกตอนกลางเว้นเพิ่นก็สิมีอันมีมวยมีตะกร้อให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเด้อจ้ะพี่น้อง จนฮอดทุ่มสองทุ่มพู้นแหละจ้ะ
กลางคืนว่า บ่รู้ว่ากลางเว้นบ่จัก
กลางคืนก็ไปประกวดซอยอ่ะ
มานำนี่แหละ
หรือว่าคนไปประกวดซอยต่างหาก
กวดช่อยกลางคืน
หลายปีแล้วแม่นางก็จื้อบ่ได้แล้วว่าเพิ่นชกมวยกลางเว้นหรือกลางคืนพี่น้อง มากินมั้งก็สิกินนะ
แมงวัน
อ่อมหอยพี่น้องเพิ่นแกะออกมาเหลือแต่หัวเพิ่นเลยนี่
แกงหน่อไม้สด ยามกลางเว้นแซ่บ
เทใส่ถาดใหญ่ๆเนาะแกงออกมาแล้วแบบกินกันแบบ <laughs> หกเจ็ดคนแบบนี้พี่น้อง ยากกันกิน เฮ็ดบดกับนัวนัว
อืมแซ่บดีนะ
ลูกโดดพี่น้อง
กินเที่ยง กินหลายคนนี่แห้งแซ่บ
สดน้ำร้อนๆเนาะ
อืม
ยามหน่อไม้อันสดออกเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาสิไปแกงอยู่สวน <laughs>
อืม ไปซับเอามาโปกๆแล้วแกงแล้วล่ะ
อืม
น้องโตเกียวเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิ อืมแซ่บเด้ ยาย
แม่นางเห็นน้องโตเกียวเพิ่นแกงก็อืมกลืนน้ำลายนำพี่น้อง
อืม
กินหลายคนเนาะ
อืม น้องโตเกียวมากินพัน สามสี่คนห้าคน ยายนำ มันเป็นตาแซ่บว่ะ ผักตัวนั้นก็ท่วมป่ง
พ่อค้าบอก
อืม
แล้วจังไปตำมะฮุ่งกินแล้วเก็บมากิน
อืม แซ่บ <laughs>
น้องเพชรไปโรงเรียนเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ไปตลาดท่าอุเทนนะเห็นเขาเจ้าเอาหน่อไม้อัน หน่อไม้ป่านะพี่น้องมาขายเป็นหน่อเป็นหน่ออยู่ป้า คือหาคือมียามนี่ยามแลง
นี่แหละหน่อไม้กระสะ
อืม
มันสิออกนี่ห่วยในหยังหั่นนะ เขาก็ไปหา
เป็นกระตากระตา
เขาฟัน ฟันเลยเขาก็มันก็ออก
เฮ็ดบดก็กำลังพอกินเนาะ
อืม
บ่แก่ อ๋อเต็มถาดบางใหญ่พี่น้องกินสองคน <laughs> อืม ไก่ของขามมา
งามอะไรเอา สองคนก็กินแซ่บ พี่น้องเลย หลายคนแห่งแซ่บมันบ่มีไผมากิน
แมวเพิ่นก็แงวแงวอยู่ เฮาบ่ได้เลี้ยงเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหามานะแม่ มาแล้วเอาข้าวเอาน้ำมากินแล้วก็มาเลยพี่น้อง มาอยู่นำเลย
อืม
ข้าวเกิดมาติ๊บ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้มันก็จนกินบ่หมดเนาะ
สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แม่นางและครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า
สบายดี
บ๊ายบาย